อาที่ผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย อามาด้วยความดี อาหากว่าบุญญาบารมีของผู้ขายังมีก็ขอให้ซอยเหลือผู้ขาเบิ่ง อาเบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอีพอ อาจจะให้มันผิดมันพลาดอย่าตัวอย่าต้มให้เพิ่นเสียเงินเสียทองบ่เอา อาสิมีบาปมีกรรมเด้ อาขอให้มันเป็นจริงเบิ่งให้มันคักๆเด็ดๆมาสามโตตรงๆ เอาให้เดียวมาคนละโตเบิ่ง อาเพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดสาม
สวัสดีครับ วันนี้
มันประกบเดี๋ยวนี้
ท่านพระอาจารย์ร่างทรง
หก หกล่ะ
มาทำพิธีขอโชค
สามคู่ล่ะ
ต้นโพอายุหลายร้อยปีครับ ยังไงก็ไปลุ้นด้วยกันครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปครับ
หกคู่หนึ่งหกคู่หนึ่ง
ให้ตรงๆมาแล้วสองงวดครับมาลุ้นงวดที่สามกันครับ
หกคู่ครึ่ง โอ้ย หกคู่ครึ่ง ต้นอปัด เจ็ดอัน อ่ะงัดเด้องัด
บ่ว่าจะเป็นพรของคุณครูบาอาจารย์ก็ดี และบ่ว่าจะเป็นพรของครูบาใหญ่ก็ดี แต่ถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไปก็เป็นแค่มีมนต์ อ่าลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาขอให้ผู้ขาได้รู้แจ้งเป็นจริง ห่าวแถว
เฮ้อ เอาบ่ <laughs> คือคืออยู่สั่น
นี่ดีเลยว่าเวลาผมสังเกตเบิ่งนะมาเที่ยวใดมันทำทำที่เป็นห้องรัดรถ มันเปิด เขาครั้งแรก เปิด มาเปิดให้เพิ่น มาเปิดบ่ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็บ่ว่าจะเป็น อันนี้เพิ่นก็ได้นำเข้ามาเป็นขันห้าขันแปดพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียน พร้อมทั้งผ้าขาวหนึ่งวา ยาสูบหนึ่งซองพร้อมทั้งปัจจัยยี่สิบสี่บาทได้นำเข้ามากราบคารวะเจ้าคุณครูบาอาจารย์ก็ดี อ่าที่นี่ลูกเต้าเหล่าหลาน อ่าก็ได้มาฮอดมาถึงอีกแล้วเด้มื้อนี้ คือคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วเด้ อ่าลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้ฝากความหวังไว้ อ่ากับเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี เอาเพราะว่าที่เป็นพร้อมทั้งอ่าย่าปู่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี เอาเพราะว่าที่เป็นพร้อมทั้งผู้ขาเองอ่าก็ได้มาฮอดมาถึง อ่าคือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใดครับอยากมาขอโชคขอชัย อ่าอยากมาขอพึ่งบุญญาบารมีอ่าเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าไร่เจ้านาหรือว่าเจ้าฮั้วเจ้าสวนพร้อมทั้งเจ้าห้วยเจ้าหนอง อ่าพร้อมทั้งเจ้าป่าเจ้าดง พร้อมทั้งสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี อาที่ผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใดครับอยากมาขอโชคขอชัย อาคือขอเลขขอเบอร์อาอยากมาขอพึ่งบุญญาบารมี อาเจ้าพ่อก็ดี อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าแม่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี อาลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นก็อยากรู้ว่า อางวดนี้เพิ่นสิเป็นจังใดเนาะพ่อ อาก็ขอให้บอกเพิ่นมาเด้อให้มันตรงๆ อ่าเพิ่นมามื้อนี้ก็มีแต่คนเว้า อ่าซื่อสัตย์เด้ อ่าที่ผ่านๆมาว่าอยากได้อีหยังเพิ่นได้รับปากไว้เพิ่นก็ได้นำมาให้จัดมาให้ทุกสิ่งตลอดเวลา โอ้ยบ่ต้องเอาฮอดปานนั้นดอกมันสิมาให้เพิ่นดังหลายแท้เนาะ อ่ามันสิเป็นภาระยุ่งยากเกินไป อ่าบ่เอาดอกเนาะเพิ่นว่าสิให้ตั้งเก้างวดบ่ได้ถามเด้เพิ่นวางซั่น มันสิเอาอยู่บ่ฮอดเก้างวดพุ่น
เอาละเนาะ
ครับก็จงขอนิมนต์ให้ท่าน อ่าลงมาจับหัวยังขมอเมจับธรรมสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน ให้นำเข้ามา สู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธครับจงขอนิมนต์ท่านเร็วๆครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าจะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาจับหัวยังเข้ามามีจธนุจิตของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่าน อาบว่าสิเป็น อาพร้อมทั้งลูกเต่าเหล่าหลานอาพร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเอง อาได้ก้าวเข้ามาในสถานที่ที่นี่ก็ดีหรือว่าในสถานที่มองนี่ก็ดี แต่หากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเองได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดี อาผู้ขาเองก็คือขอโทษขออภัยขออโหสิให้แก่ผู้ขา อาแต่หากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาได้เฮ็ดดีแล้วหรือว่าถูกต้องมาแล้วก็ขอให้บุญญาบารมี อาบ่ว่าจะเป็นของเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีพร้อมถึงเทวดาฟ้าดินอาแต่หากว่าผู้ขาได้เฮ็ดถูกต้องแล้ว ก็ขอให้นำซอยเหลือผู้ขาเบิ่งแต่หากว่าผู้ขาเฮ็ดสิ่งใดบ่พอใดก็ขอให้ได้เฮ็ดสิ่งใดที่บ่พอดีก็ขอให้ดีอาให้บุญญาบารมีนำซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานนำซอยเหลือผู้ขา อืมอืมอ่าก็บ่เป็นหยังนะงวดนี้เพิ่นบอกว่าถ้ามันเป็นจริงเพิ่นสิเอามาให้เด้อเอามาให้เพิ่นในเด้องวดนี้ เพิ่นอยากได้นั่นน่ะอันชุดขาว เดี๋ยวเจ้าพ่อเพิ่นขอนำเด้อ เออผ้าผืนหนึ่งเสียขาวผืนหนึ่งพ่อได้นุ่งว่าซั่นดิพ่อได้ใส่ ครับไปจงขอนิมนต์ในท่าน อาลงมาปริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่าน ถ้าประวัติสิอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ถ้าประวัติอยู่ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกหัวนอนปลายตีน อาจงขออัญเชิญ อายเข้ามา อาเคี่ยวหมากสูบยาร่วมกัน อาที่นี่ลูกเต้าเล่าหลานก็จะได้เว้าได้ถามได้เว้าได้คุยกันเบิ่ง อาพร้อมทั้งผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาขออิหยังนำมากมายครับอยากมาขอโชคขอชัย อ่าคือขอเลขขอเบอร์คือขอสามตัวบนสองตัวล่าง อ่าขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา อ่าบ่ว่าสิเป็น อ่าในสถานที่หมองนี้ก็ดีอ่าบ่ว่าแต่สิเป็นมาแต่ทางใดก็แล้วแต่ อ่าผู้ขาเองบ่เคยได้หวงได้ห้ามบ่เคยบอกญาติพี่น้อง อ่าผู้ใดมาเอาก็ได้ผู้ใดมาเฮ็ดก็ได้เพิ่นบอกว่าจั่งซั่นเด้ อ่าผู้ขาบ่เคยหวงบ่เคยห้ามเด้อที่ผู้ขามามื้อนี้ผู้ขาก็บ่ได้มาอวดโอ้ว่าเก่งอีหยังจักอย่าง อ่าคือผู้ขามามื้อนี้ก็คือมาด้วยความดีอ่าแต่หากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเอง อ่าก้าวเข้ามาในสถานที่หม่องนี้ครับ ผู้ขาเองเฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีอ่าบ่ว่าสิเป็นทางด้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดีอ่าถ้ายกของเพิ่นก็ดี ผู้เพิ่นปฏิบัติอยู่ในสถานที่หม่องนี้ อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปล่วงเกินไปสิ่งใดก็ผู้ขาเองขอโทษขออภัย ขออโหสิให้แก่ผู้ขา อันอุ เดี๋ยว ว่าอยากเว้าดอกว่า น้องเขาก็สิ กันจังซี่นะ เพิ่นบอกว่า โทษเด้อ
ครับ
เพิ่นว่าเด้เพิ่นเขามาเตือน
อืม
อันนั้น ผ้า เพิ่นเอาไปมัดอีหยังอะ ไปมัดเพิ่นสูงเกินนะ
ผ้าหยัง
ผ้าไผมัดไว้
ผ้าแดงหรือผ้า
ภาษีป่ะครับ
บ่บ่ผ้า
หาได้นิดหน่อยนะ
สายสิญจน์บ่
ผ้าผ้าเป็นผ้า
เป็นผ้า
เออเพิ่นบอกว่าอย่าไปมัดจังซั่น
หาแดงต้นหน่อยนะอาจารย์
เออเป็นผ้าบ่
แม่นครับ
แกะออกเลยแกะออกเลย
เออเอาเอาคันสิมัดเพิ่นบอกว่าเอามามัดไว้ทั้งที่
มาทั้งทีนี่แกะออกเลยทั้งคุณ
นี่
เอาใหญ่เลยใหญ่เลย
นะแกะเลย แกะเลย
ใหญ่เลย
มันบ่เป็นหยังดอกเอาออกมาก่อนเออเฮาบ่ได้เอาของเพิ่นไปถิ่มดอก
เอามาบ่เป็นหยังดอก
เออนำมาไว้ทางนี้นี่นี่นี่ เออยับออกมาให้เพิ่นนี่มา
ครับบนสีส้มนะ
นี่ล่ะนี่เออนี่นี่
เออบนนั้นก็ได้ครับ
นี่ตำรวจอะไรจอตรงโต๊ะ
บ่เอาขึ้นมามองว่าง
ว่างว่างว่างๆนี่ก็ได้นี่บองสีส้มนี่ข้างบนนี่
ๆเออมัดไว้
มัดไปเออไปรถเออ เออเอามาละ
เคยกินพวกอะไรใจเลยอาจารย์พยายามให้เจอตุ่มให้ ตรงนี้เป็นน้องจอยดู
ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านนำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระพุทธสัมมาสัมพุทโธ ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาบริยานจัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่านเร็วๆ อาที่ผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย อามาด้วยความดี อาหากว่าบุญญาบารมีของผู้ขายังมีก็ขอให้ซอยเหลือผู้ขาเบิ่ง อาเบิ่งให้มันคักๆซะก่อนอีพอ อาจจะให้มันผิดมันพลาดอย่าตัวอย่าต้มให้เพิ่นเสียเงินเสียทองบ่เอา อาสิมีบาปมีกรรมเด้ อาขอให้มันเป็นจริงเบิ่งให้มันคักๆนะคือขอสามตัวบนสองตัวล่างขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา อ่าที่นี่เพิ่นบอกวางสิเด้งวดนี้เพิ่นบอกว่าถ้ามันเป็นจริงขึ้นมา เอาเพิ่นสิเบิ่งหมอลำนำหมู่เจ้าอีกเด้
โอ้ยให้แต่ตัว
หมอลำ ไหนบ่หมอลำ
ได้อยู่ครับกันถือสามตัวนี่
อืม
หมอลำอีหยังครับ
หมอลำหยังก็ได้เป็นหมอลำ
เอออยากเบิ่งอยากฟ้อนอยากลำนี่แหล้วเพิ่นเบิ่งบ่ทันได้พอ
เออโอ้จังซั่นเนาะเออ
อ่าเพิ่นอยากเบิ่งม่วนๆแหน่จักหน่อย เด้อ
บ่ได้ว่าเลยแล้วกัน
อ่าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดเพิ่นก็สิให้หมู่เจ้าอีกเด้
ให้ถือสามตัวเลยครับ
สามโต้
อ่าที่นี่เพิ่นบ่ได้ขออิหยังนำมากมายเด้อเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขอชุดขาวให้เพิ่นแหน่เด้อ อ่ามันก็บ่ได้หนักได้หนาอิหยังดอก อ่าขอ ผ้าผืนหนึ่งเด้อกับเสื้อขาวผืนหนึ่งมาให้เพิ่นแหน่ อ่าก็ขอเบิ่งหมอลำนำ
ให้แต่สามตู้ตรงๆก็ได้อยู่ดอก
เว้าเป็นตาบ่ได้เบิ่งเนาะ
โอ้ยได้เบิ่งคักๆเลยแล้ว
ได้เบิ่งอยู่ได้เบิ่งคักๆเลย
เว้าง้อยๆนี่นะ
เออบ่ได้งอยแล้ว
ได้อยู่นะให้แต่ถือ
ข้าจงขอนี่มนต์ อาเยเยเย เยเสยะยะยะอิติตังสาตนัง เย โตโตยเจ เอามาอยู่นี่สามองค์เลยเด้
โอ้โหอยู่นี่สามองค์แล้วบ่
อาที่นี่เพิ่นบอกว่าผู้ใดล่ะมาบอกว่าหนีไปหมด น่ะเพิ่นบ่ได้หนีนี่เพิ่นฟังอยู่แล้วมันมันบ่เข้าหูเพิ่นว่าซั่น
แม่นอยู่
อ่าเพิ่นนั่งเบิ่งนั่งแนมแต่มาบอกว่าอยู่อันเดียวอยู่องค์เดียวอ่าเพิ่นบ่ได้หนีไปไสแล้วเด้ น่ะเพิ่นเข้ามาอยู่ร่วมกันนี่เพิ่นบอกว่าคิดเอาเองเพิ่นบอกว่าสิให้องค์ละสามงวดสามงวดสามองค์เท่าใด
โอ้สาธุสาธุอืม
เก้างวดตัว
อืมมันเก้างวดสิบงวดเลยนะ อันกงๆเลยนะครับ
ปากกามัน กามัน
แล้วให้เขียนเอาไปบอกแล้ว
ครับจงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาเรียนสัตส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่าน ถ้าบ่ว่าถ้าหากว่าสิซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานเอ่ออยู่ในสถานที่หม่องนี้หรือว่าอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็ขอให้ เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีพร้อมถึงหลวงปู่ก็ดีอาที่ผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือ เอาบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใดก็ขอให้บอกเพิ่นมาให้มันตรงๆเบิ่งอีพอ อืมอืม อ่าขอให้เว้าแห้งๆมาเบิ่งอีพ่อผู้ข้าเองก็ยังบ่ทันได้ฮู้แจ้งเป็นจริง อืม
อืม อืม สามอีก
เพิ่นบอกว่าระวังให้ดี หนึ่งเป็นหยัง
หนึ่งเป็นเจ็ด
เออเพิ่นบอกว่าระวังให้ดีหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อ
จ้า
อ่าระวังเอาให้ดี
จ้า
อ่าทีนี้ยังสองตัวล่างมันมีพอ
ครับ ยังไงล่ะครับ มัน กิบหลังเบอร์ยาทุกนี่มันหลังของทุก โอ้อันนี้หลังของทุก
อืมอืม
สาธุ
ครับ
สาธุ
ชัดเจนไหมมัน
ชัดเจนครับเลข สี่เจ็ดสามหรือสี่หนึ่งสาม
สองหกเด้
สองหกเนาะ
ล่างสองหก
ล่างสองหกเนาะครับ
ล่างสองหกครับ
บนนี่
อ่ะพอว่าให้เบิ่งให้มันคักๆเบิ่งอีพอเอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีพร้อมทั้งหลวงปู่ก็ดี อ่านำมาให้ซอยเรือบุญญาบารมีของผู้ข้าขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่ง เอาให้ยกเด็ดๆมาสามตัวตรงๆเอาให้เดียวมาคนละโตเบิ่ง อาเพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดสาม อืมอืมอืมอ่าขอให้มันเป็นจริงอ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งย่าปู่ก็ดีพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี อ่าที่นี่ลูกเต้าเหล่าหลานก็คือจะได้เข้าอกเข้าใจ อ่าก็สิได้ขอลาเด้บัดนี้อ่าให้นำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้กินได้ใช้ได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัว อ่าให้นำซอยเพิ่นเด้ อ่าอย่าให้เขาดูถูกเหยียบยามอ่าเฮ็ดหยังลงไปก็อย่าให้น้อยหน้าต่ำตาคน อ่าให้เพิ่นได้ให้เพิ่นดีให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ลูกเต้าเล่าหลานก็จะได้มาฮอดมาถึงอยู่คือเก่า อาสาธุ
สาธุ
ถ่ายมือให้ทายน้ำแน่
ก็ครับ
เอาเด้อบัดนี้เบิ่งเอา มันสุดท้ายแล้วได้ขึ้นสุดท้าย
การมาขอโชค ขอลาภวันนี้เป็นนาทีสุดท้ายเลยครับ
เออให้นั่งเบิ่งคิดพิจารณาเอาเด้อผมกะ
ถือว่าเป็นนาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายแล้วครับ
ผมสิได้ไป
ท่านอาจารย์ก็ได้ให้มา
เดินทางต่ออีกเด้
ไปรับผีได้
ฟันธงมาแล้วครับ
โอ้มี
ไปรับผีเออเออ
สี
นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
สี
ให้ดูที่ท่านอาจารย์เขียนให้เลยครับ
น่ะได้เยอะ
อ่าเขาดูหน่อยครับ ตัวเลขเขาดูหน่อยครับ
อันนี้เลขหกด้วยนี่หกเด้อ
อ่านี่ครับ ท่านอาจารย์เขียนให้เรียบร้อยครับ ข้างบนสี่เจ็ดสาม
เออ
สี่หนึ่งสาม
อันนี้อันนี้เงิน
เนื่องจากเจ็ดกับหนึ่งในตัวเดียวกันครับ
เงินปลองเงินปลอง
ส่วนข้างล่างก็หกสองสองหกครับ
เออ
ครับผมครับครับ
ชัดเจน
โอเคครับ
ถ่ายถ่าย
วินาทีสุดท้ายแล้วครับ จัดไปครับ
ชื่อว่าอะไรเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ อย่าลืมกด
ไหนเงินรั่วใช่หรือเปล่า
ไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ